ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็กลับมาอยู่กันในช่อง Nattakit Cha วันนี้เราก็มาทำคอนเทนต์เล่นไมน์คราฟกับญาติ เหมือนเดิม เอาบัวเล่นโลกใครอะ
ที่พอ
อันนี้ก็เล่นคอนเทนต์เล่นกับญาติซีซั่นที่หนึ่ง ซีซั่นที่สามอาจจะไม่ได้เล่นอีกแล้ว เศร้าไหมครับ
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ
รอแป๊บผมกำลังมามาเมื่อไหร่แล้วก็ฟันคอขาดเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เอสาม อาร์ ไอไอ เอไอบอส
รอแป๊บ
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ sorry
อะไร
Detective เอ็ม ซี ห้าร้อยห้าสิบ จอยเดอะเกม
ไปเอ้ยเออ
เก้าศูนย์ เซไปโลกหนูไหม เอ สาม อาร์ ไอ ไอ
อย่าพึ่ง
สี่
บัวอย่าพึ่งพี่อัดคลิปอยู่นะ อย่าพึ่งโนอย่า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  คาดยังไงเบลอะ เฮ้ยบัวกระดิ่งครับไงอะ บัว บัวจ๊ะ
ก็ง่ายนะ ไปเซิร์ชดูสิ
เบล
เอ็น บี ศูนย์
ครับในช่องธรรมดาได้เปล่า
เอาชีวิตรอดในนรกหนึ่งร้อยวัน
มันใช้เก้าช่องอะ
อะไรมั่งวะ
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ พี่สร้างโลกนะ
เอาเป็นว่าคอน
เอสาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ นรกอ่ะ
เอาเป็นว่าไอ้คอนเทนต์เล่นกับญาติ อี พี นี้
บี ศูนย์
เปลี่ยนเป็น เล่นกับ
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ เค
ก็เล่นกับญาติซีซั่นที่สี่ ได้เพิ่มมาอีกซีซั่นหนึ่ง
เอสาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ ไอ วิล อินไวท์ ยู อิน เวน บี ดัน
เอาไม่อินไฟกันบ้างเลยอ่ะ นี่แหละที่เขาเรียกกันว่าสองมาตรฐาน ไร้ความยุติธรรม คนพวกนี้แหละมัน
น้องใจดี
คนพวกนี้แหละมันไร้ความยุติธรรมครับท่านผู้ชม เซิร์ฟมาดู โอเค อันนี้ก็ปากกัว พี วี พี เกมบอย แล้วก็ลูก
ในมิเตอร์ต้องสีนี้จัดจัด
Dressing room ทำไม skin เปลี่ยน Choose skins ติ๊กถูก
จัดจัด มี skin แท่นสีอ๋อ ก็มี แต่ไม่ชอบเลย
สีแทน โอเคมาแล้วล่ะ คอนเทนต์วันนี้นะครับ ก็จะเป็นเล่นไมน์คราฟกับญาติ ซีซั่นที่สี่ อี พี ที่หนึ่ง
โอเคแล้ว
เอา
ต้องเข้า Nether ไปอ่ะ เข้า Nether ปรับ survival
พี่เป็นอะไรอยู่ พี่เป็นอะไรอยู่ friendship อ๋อ member
member บท ไปโลก
เข้าไปเลยเหรอ
เออ ก็ใช่ไงชุดรถของวันใน Nether
ไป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 พี่ยังเข้าไม่ได้ เกมบักเกมบักเกมบัก
งั้นเดี๋ยวทีงั้นเดี๋ยวรีบมา
เข้านานมาก
ปรับไม่ให้เหลือซากแล้วให้หยิบของพี่บุญ
โอเค ไม่หยิบ
เห็นหน้าสีปีแก๊กอยู่
ไม่มี
คุณผู้ชมเป็นพยานให้ด้วย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วะ
เอ สาม
ตก อยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ วี ออล สตาร์ทวิ
บัวพี่พี่จะไป survival แล้วนะ
เอ
วันนี้คีมันวอทอรี่เปล่า
ไม่รู้
ชีตเปิด คีปเปิด โอเค พี่จะไป survival แล้ว ยู ปาไป survival แล้ว Y E S
พี่พอถ่ายอยู่
Detective N C ห้าร้อยห้าสิบ เซเย เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ Keep Inventory is on Good luck.
Holy sh of it man it
คนแรกเราอาจต้องหนีพิกลินไปไบโอมอื่นหรือยังไงอย่างนี้ ไบโอมนี้หาอาหารง่ายแต่ แบบ
Of it ทำไมพี่เหลือครึ่งหัวใจ
เคยโดน
Detective N C ห้า
What the
ห้าร้อย S L A ของลิง
อาบัวพี่ออกมาเกิดข้างนอกเลย
teleport มา
พี่เป็น member teleport ไม่ได้ ไม่เกิดในโลกเลย
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์
พี่บุญก็พิมพ์เลย
เข้ามาแล้ว Of it โอ้โห มากี่ตัววะตื้อดื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อตื้อดื้อดื้อ ไม่มาแล้วมั้ง อย่ามานะได้โปรด เพื่อความสงบสุขของโลก Nether มันเป็นดินแดนแห่งความโหดร้ายครับผม โอเค คอนเทนต์ แอบก๊อปมาจากช่องมือลัสหรือเปล่า
เอ็น บี ศูนย์สองห้า
ไม่
ใครรู้จักนะครับก็ไป subscribe เขาก็ได้นะครับ ช่องมือลัส วันที่ศูนย์นะ วันที่ศูนย์ ผมน้องแล้วก็พี่พอ ญาติผม ก็ได้มาขุดแล้วทำไมผมตาย
เอ็น ซี ห้าร้อยห้าสิบ เฟลฟรอม เอ
อะชู
อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ บัว
เริ่มมาวันที่ศูนย์ตายกันไม่รู้กี่รอบ
เอ็น บี ศูนย์สองห้าเก้าศูนย์ เซรา
สามออนแล้ว เกมนี้แหลกว่ะ
แต่ เดี๋ยวนี้ก็หาหาง่ายเนาะ
เอานี่พีฟูเหรอ ทำไมมันไม่โจมตีพี่ ก็นอร์มอน
normal ก็บางทีถ้าเราไม่ไปหาเรื่องมันก็ไม่น่าโจมตีเราหรอก
พี่ตีฮอกเล่นไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
ก็ฆ่ามันแล้วเอาเนื้อมา บางตัวก็มิด บางตัวก็ไม่มิดไง
เปียง เปียง กระจอก กระจอกจะไอหมู ฮ่า อีสิ ไอบัวขโมยของ ขโมยของคนอื่น
แบ่ง
เอาของขึ้นมา
แบ่งกันไม่ได้
ไม่ ไอบัวขโมยของบรู ชีติ้ง พี่ พี่จะบอกพี่เพราะว่าบัวโกง โอเค รอก่อนถึงวันที่จะได้ตบบัวตกหน้าผา
เอ็น บี ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ เซ พี่พอ เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ
ก็อาจจะตัดไม้แบบคนปกติได้ หนีตายไม่รู้กี่รอบ
เอ็น บี ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ You have been teleported to เอ สาม
ทิศไม่รู้เวลาไม่รู้ โอ้โห
มีเวลาพี่บุญก็มีนาฬิกาอยู่
ไม่ได้บัวในใน Nether เวลาเวลามัน หมุนมั่วเลย
แล้วบัวจะตัดไม้
และและตอนนี้มือพี่ก็หมุนมั่วมาก
เอาได้มาทีหลัง แล้วเรายังเอาอุปกรณ์หินลงไม่ได้ด้วยนะ
ใช่ เปรียก เป็ก
เปลี่ยนเลย
ตูรูรูรูตูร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 ูและคอนเทนต์นี้ก็เลยเป็นคอนเทนต์ที่ยากมากๆ มีขวานแล้วทุกอย่างก็ง่ายขึ้น คนติด Java Edition อะ
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ
โอเค
บัวก็ทำอาหารได้เหมือนกันนะ บัวทำซุปเห็ดได้
มันต้องมีเห็ดน้ำตาลแต่เรามีแต่เห็ดแดง
ใช่บัวมีน้ำตาล
อ้าว
อ๋อ ติดมา
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ เว อี แคนเมคมัชรูม
ปะปะปะโบ โบชา B O W L โบชา โบครับ อ่า แล้วโบเอาเห็นน้ำตาจากไหน
ก็เด็ดมาก่อนตายไง
พี่ขอไอ้บล็อกชูมได้ไหมใบไม้อะ
ได้พี่ได้
พี่ต้องการบล็อกใบไม้มาก
แต่ที่เราต้องการก็คือแสง
ไม่บัวแสงไม่จำเป็น
จำเป็น
ใน Nether มันสว่างแทบจะตลอดเวลา ที่มิติแห่งนี้ไม่มีกลางวัน ไม่มีกลางคืน
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ
รู้ก่อนลอยฟ้า
ฮะ
เนี่ยจริงบัวเห็น
ตรงไหนอะ
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ร้อย
อ้าวไม่แน่จริงนี่ เออ ตายกันเพียบเลย
ให้พี่บุญปลอดภัยอยู่คนเดียว
ไม่ไม่ไปหาเรื่องใครก็จบแล้ว คีย์บอร์ดกำลังจะบั๊ก บ้านวาดสร้างใกล้เสร็จแล้วนะบัว
ไหนบ้านเหรอ
นี่ไง เข้าไปขุดชา
เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ everyone N B Respawn Point Set เอ สามอาร์
โอช
ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ Set Respawn Point Detective N C ห้าร้อยห้าสิบ
โอด
L A บา A สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ เฮีย You have been teleported
ตีพี่ทำไมบัว
R I I X X เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ Unequip U X เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ Use Can
แล้วจะให้ทำยังไงล่ะถือขวานมันติดเป็นนิสัยแล้วอะเพราะขวานมันใช้ได้แรงกว่าในจาวา แล้วก็ประโยชน์สารพัดอย่างแล้วจะไม่ให้ถือได้ยังไงหน้าเมนูก็เต็ม ลองไม่ถือเองดูไหมขี้เกียจเข้าไปจัดช่องเก็บของด้วย ตายแล้ว เอฟ สาม ที่เปิดหายด้วย
เก็บใบมัน
ไอ้นี่ ตายแกตายแกตาย
ใครตาย
พี่
ว่าถามว่าใครใคร
มือมันบั๊กอะดูดิ
ปะ
เดี๋ยวนะ บัว เจอบาชั่นแล้ว เป็นโอกาสดีที่เราจะได้เจอชุดเกราะเพชรบัว
N E ศูนย์สี่ห้าห้าศูนย์ K โอ A สาม R I I X X J
เซอะไร เซวัต
Say goodbye.
อย่าเพิ่งบัก
A สาม R I I X X
บัวคนขับรถมา
ครับไปเผื่อพี่ด้วยก็ได้
บัวใจ อี หน้าไม้มาด้วยพร้อมกระสุนเลย
บัวใช้เป็นไหม เพราะพี่ใช้เป็น
ใช้ ไม่ชอบใช้ ติดกระสุนมาแค่อัน
หมูบ้าเอ้ย
เราก็เก็บแล้ว
บัว พี่ไม่มีดาบ เอาดาบมา
แต่ แต่บอกก็เก็บไม่ดี
ครับดาบให้หน่อยดิ พี่ไม่มีสติ๊ก ตู้ครับก็บั๊กอีก เกม อือหือ
งั้นให้ดาบพับขวานไปเลย
ไม่เป็นไรพี่จะครับดาบเอง
A
โอ้โห หน้าเมนูบั๊กอีก
อ่ะพี่บุญ
ชีวิต
ก็ให้แล้ว
A สาม R I I X X J ทู A สาม R I I X X J Does someone have food? A สาม R I I X X J I desperately need it.
ไม่มีวะ
บโยนให้
พี่ไม่มี
งั้นพี่บุญก็บีบสุ่มให้
A สาม R I I X X J ไทยเซอร์เกอรี่
ไอ้พวก
เราแบ่งแชร์อาหารกันแต่อาหารหมดเพียงเท่านี้
ไอ้พวกแบ่งแยกชายหญิง
ทั้งโลกมีอันตราย
บักดิอย่าบัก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  อย่าบักอย่าบักไง
พี่บุญมีสปอนอังเคิล
ดูดิบักเลย Easy way to farm ปัก <laughs> ไอ้พวกที่เหลือแน่จริงเข้ามา อย่าบักดิ อย่าบักดิ ต้องสั่งสอนน้องหมูย่างซะหน่อย มาแยกชายหญิงกันดิแกดูสิ ให้พวกเป็ดแยก เห็ดน้ำตาลก็ไม่มี
บ่มีแต่เนื้อหมูประทังชีวิตไง
แปลว่าตอนนี้ถ้วยก็ไม่จำเป็นแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ใครจะเอาก็เอา เปลืองโคตรเปลืองไม้เลย เดี๋ยวบัวเอาหนังมาหน่อยตะกี้พี่เผยโยนหนัง บัว
อืม
เดี๋ยวนะมันดรอปสองอันนี้บัว <laughs> ไอเด็กนี่กู
ในตัวโบมันมีหนึ่งอัน
ไม่ต้องมาทำไขสือ แก ขโมยหนังฉันไปใช่ไหม
Detective N C ห้าร้อยห้าสิบ was S L N by A สาม R I I X X A สาม R I I X X A A สาม R I I X X A My Apology Brother
โอเค
Detective N C ห้าร้อยห้าสิบ C K
โอ้โอหมูย่างมาแล้ว
เมนูวันนี้หมูย่าง
ฟันมั่วมาแหละไม่รู้คนหรือหมู
เราขออาหารด้วย
ฟันมั่วหมดไม่รู้
แต่ว่าอาหารบ่หมดเราขออาหารหน่อยอ๋อ
คนหรือหมู พี่ไม่มีอาหาร
ถึงจะได้เนื้อบ่
ตอนที่ตอนนั้นที่ตอนนั้นยังไม่แบ่งของให้ แล้วทีนี้มา
อะไร
ที่ตอนนั้นไม่แบ่งถ้วยซุปให้ ทีนี้มาเรียกร้อง
เราต้องขับดาบเผื่อเยอะอยู่นะเนี่ย
บัวไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบัว
ดาบ ดาบไม้มันพังเร็วโอ้ยอย่าตีดิ
พี่ให้หนึ่งอันเพราะว่าพี่ค้ามาสี่
บัวครับใหม่มาส่ง
งั้นเอาไอ้อันที่พี่โยนให้มา เดี๋ยวนี้
พโยนอยู่เนี่ยเปิดต้องเปิดช่องเก็บของแป๊บนึงแล้วดูเลือดบัว
ไม่ได้
เลือดบัวยิ่งน้อยๆอยู่
ใคร
มันจะมาตี
ใคร โอเคถึงเวลาบุกบัสชั่นแล้ว เอียงมุม สี่สิบห้า องศาต่อเร็วขึ้น
เอ็น บี ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ เซมีอาหารไหม เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ มี เอ สาม อาร์ ไอ ไอ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เอ แปปะนะ
บอกว่าไอ้ลูกไฟตัวนั้นจะไม่มา
เอ็น บี
โอเควันที่ศูนย์ ใกล้ถึงบัสชั่นแล้ว หลังจากนั้นอีกแป๊บหนึ่งผมก็ใช้เวลาไปเดินทางไปบัสชั่น <coughs> โอ้ไม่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 ไอ้ลูกบากลอยได้ ไอ้นี่
ทีบ เอ็น ซี ห้าร้อยห้าสิบ วอส เอส แอล เอ็น วาย จา
ไอ้ผีไอ้ลูกบากลอยได้ ไอ้ไอ้ลูกบากลอยได้แขนนี้ต้องชำระ
เอ็น บี ศูนย์ สอง ห้า เก้า ศูนย์ เซอา
pickaxe อาหารคือ pickaxe Nether quartz แปรปนะคืออะไร
แป๊บนะ
โอ้บัวพี่ได้เลเวลหลัวๆ ว้าวว้าว นี่แหละคือที่สุด อ้าวไม่แน่จริงนี่ ทำไมได้ควอชแค่หกอันเอง อ้าว pickaxe แตก ถ้ามี pickaxe quartz นะจะดีมาก แล้วก็ต้องฟาร์มหิน Nether ไปเรื่อยๆ พอไปต่อทางไปบาชั่น
E สาม R I I X X C S U บาชั่น
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ชัวร์ เฮ้ย อย่าบัก
N B ศูนย์สองห้าเก้าศูนย์ C K Detective ห้าร้อยห้าสิบสี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอชัวร์ก็บ้าละ เกิดมาเป็นสายสู้ เราไม่เคยแพ้ใคร
Your is on a call was out of charges Please call up.
Off is อ้าโอ้ออกมาข้างนอก
อ้าวโกหกหมด
ไป
เราควรจะเปลี่ยนว่าในนี้เธอ
ไม่ <coughs> แล้วไอ้จอยแล้วไอ้แล้วไอ้ตัวสติ๊กทัชของพี่มันก็บั๊กอีกแล้ว จะให้จะไม่ให้พี่หมูปวดหัวได้ยังไงล่ะ ดูสิท่านผู้ชม
เบ
โอ้ยไปไปไปมือบั๊กอีกแล้ว สบายดีจริงๆ โอ้ย เดินออกประตูมาตายปั๊บ <laughs> เอา ไม่ตาย ไปไปไม่ได้ที่เราจะไม่ตายว่ะ โอ้ แค่แค่แค่ออกมาแค่เพิ่งออกมาแล้วก็จะตายแล้วครับท่านผู้ชม
ขีด เอ็น ซี ห้าร้อยห้าสิบ วอสช็อตบายพิกลิน
ตายอีกได้ไง เอาเป็นว่า อี พี หนึ่งจบแค่เท่านี้บายบาย สวัสดีครับ